นะครับนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของ เขาสวายนะ มีการ บริเวณนี้นะฮะ ดูนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นป่านะครับโซนป่าเลยนะ วันนี้มีกิจกรรมพระกริ่งนะครับวาระสามครับ ผมก็เลย เมื่อกี้เขา สวดเสร็จแล้วก็มาดูครับ เดี๋ยวให้มาดูนะครับว่าบริเวณนี้คืออะไรนะครับ วิวสวยนะบริเวณนี้ดู ทางนู้นมีคนอยู่นะฮะเดี๋ยวให้ ตรงนี้น่าจะเป็น อ๋อเจ้าแม่กวนอิมครับ นี่ครับ ให้ดูด้านบนนะฮะนี่ด้านบนนะ นี่ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวตัดไปช็อตหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัดมาช็อตนี้นะ ตรงนี้ก็จะมี ผมไม่เคยมานะ หลายๆท่านอาจจะมาแล้วก็ บอกว่านี่คืออะไรกันครับ อันนี้ น่าถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดรองเท้านะครับ อ่ะนี่ฮะเดี๋ยวจะถอดรองเท้านะครับ ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นรอยพุทธบาทนะครับจำลองครับ ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ นี่บริเวณนี้ครับ นี่ วัดจำลองนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับนะครับ นี่ก็จะเป็น อ่านไม่ออก ก็มีผู้ร่วมบริจาคครับอันนี้คือร่วมบริจาคนะครับ นี่วิวนี่สวยนะบริเวณนี้ครับ ลองดูมองข้างล่างครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวอีกวิวหนึ่งครับบริเวณนี้ มีโอกาสก็มาเที่ยวเลยครับ บริเวณนี้วิวนะวิวสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งด้านโน้นขึ้น ตรงนี้จะมีระฆังนะครับ ระฆัง แล้วก็มีพระพุทธรูปนะ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะตรงนี้ครับ นี่บริเวณนี้นะครับ มีพญานาค เจ็ดเศียรนะแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่บริเวณนี้ นี่ครับ บริเวณนี้จะมองเห็น พระองค์ใหญ่นะ มุมนี้ครับ ฝั่งด้านนู้นนะ พระองค์ใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สีเหลืองอารามนะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะ เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวจะไปดูฝั่งด้านนู้นด้วยนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยมาดูเนาะนะครับ วันนี้ก็เขามี พระกริ่งนะครับ จะมีทางลงนะครับนี่ครับจะมีทางลงนี่ครับเดี๋ยวผม ผมจะเดินลงว่าตรงนี้มีอะไรโอ้ มี ทางลงนะครับ เดี๋ยวจะเดินเร็วๆแล้วกันนะครับ แล้วก็หน้าสระเขียวมรกต นี่ตรงนี้มีป่าเยอะนะถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่า นี่ มีพญานาคนะ รถเยอะครับวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเนี่ยจริงๆอยากเห็นน้ำตกจังเลย นี่พญานาคครับ เจ็ดเสียน จะมีสองฝั่งนะ แล้วก็มีสระเขียว มรกต อยู่ตรงนี้แต่ก่อนจะมีปลาเยอะนะเดี๋ยวนี้อาจจะมีปลาเยอะเหมือนกันแต่ยังเขียวอยู่ เดี๋ยวเราไป ขึ้นเขาครับ จริงๆเราก็มีทางลงนะแต่เดี๋ยวเราจะเดินทาง ด้วยเท้าครับ เลาะข้างๆป่าครับ นี่ฮะ จะมีทางลงนะครับ จริงๆถ้าใครมาก็วิ่งได้นะ นะฮะ ลองวิ่งดูครับ เหมือนจะหมดแรงนะฮะ นี่ มีสระบรายด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูสระบราย สระบรายคือ อะไรเนี่ยนะ นี่ วันนี้เขามาทำบุญนะครับเสร็จแล้วก็มาเที่ยวกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งกันนะ ท่านผู้ชมเคยมาเที่ยวไหมครับถ้ายังไม่มาช่วงงานช้างเนี่ยอย่าลืมนะครับนี่อีกที่หนึ่ง ที่น่าเที่ยวธรรมชาติร่มรื่นครับนี่ดูบริเวณนี้ครับ ชาติร่มรื่น แล้วก็มีนี่ครับ น่าจะเป็น กินาอัปสรานะฮะ นี่ ให้ดูนะฮะ ร่ายรำอยู่นะครับ เรา มีแค่นี้ใช่ไหม มันจะมีทางลงไหมเนี่ย โอ้มีทางลงเหมือนกันแต่ไม่ เราจะขึ้นไปได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินตามป่าเลยครับ ท่องเที่ยวแบบตามป่านะครับ ว่ามันจะไปทางไหนเนาะ หรือไปได้ไหม นี่ฮะ แบบธรรมชาติเลยฮะ มันจะขึ้นเขาไปทางนู้นได้ไหมเดี๋ยวดูครับ เราก็ต้องลอด ตรงนี้นะ โอ้มันมีมันมีอยู่ครับเดี๋ยวครับ อันนี้แบบทางธรรมชาติเลยฮะ การเลาะ เที่ยว โอ้มีทางนู้นด้วย เราจะปีนได้ไหมเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยธรรมชาติมากเลยดู ข้างๆ ต้นไม้ขึ้นอย่างสวยงามครับ ตรงนี้น่าจะรอดไปได้ไหมนะ สุดยอดธรรมชาติครับ อ๋อมีมีลงมาได้ลงมาได้ครับ ท่านก็สามารถเดินผ่านทางนี้ได้เลย นี่ฮะ เราสามารถลงแล้วก็จะมาขึ้นเขาบริเวณนี้ได้เลย อุ้ย เนี่ยบริเวณนี้ก็ หลายๆท่านอยากมาขึ้นเขาก็ตรงมาได้เลยนะ จะมีตู้บริจาคอยู่ทางด้านนี้ ทำบุญนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะฮะ ห้ามเคาะระฆังนะครับ นะนี่ระฆังก็ ทั้งหมดมัน หนึ่งพัน นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเดินขึ้นด้วยกันเนาะ ตรงนี้ก็เดินขึ้นไป มีระฆังนะครับ อันนี้ก็ใช่ระฆังเหมือนกันครับ วันนี้ยังยังไม่มีคนมานะ สงสัยก็ยังทำบุญอยู่นะครับ ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้เขาทาสีใหม่นะ ถ้าเก้าเก้ายาวๆหน่อยก็ นี่ฮะ เดี๋ยวผมผมขึ้นข้างบนสุดแล้วมันจะมีวิวสวยๆนะ เดี๋ยวให้ทายผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ยิ่งหมดแรง <laughs> นี่ฮะ ใช้เวลาไม่นานนะครับถ้าแบบก้าวเร็วๆ ผมผมจะวิ่งนะครับ นี่ใกล้ถึงแล้ว หมดแรงเลยทีเดียว งั้นก็ต้องมาพักตรงนี้ก่อน <laughs> สักพักหนึ่งนะ นี่ฮะ วิวนี้สวย ขอนั่งพักกัน หมดแรงครับท่านผู้ชมครับ โอ้ทางโน้น วิวฮะ โอเคขึ้นต่อ อย่างมุมนี้เลยฮะ
ครับเมฆกำลังสวยเลย
แสงได้แล้วก็สีทองอารามเลยนะครับนี่นะครับ
เพิ่งทาสีเสร็จมั้งครับ
ใช่ครับ
กำลังสวยเลย
เพิ่ง เพิ่งทาสีเสร็จเลยฮะ
แล้วเมฆก็มาพอดีด้วย
สวยงามครับ พอดีเป๊ะเลยครับ
เมฆมาพอดี
มาพอดีเลยฮะอ่ะเดี๋ยวเราไป บรรยากาศฝากคุณกันนะครับ หลายท่านอาจยังไม่เคยมาเนาะ กับพระพุทธชิน พระพุทธสุรินทร์มงคลครับ พุทธสุรินทร์มงคลนะครับแต่ก่อนจะเป็นสีขาวนะครับตัวนี้คือ ทาสีใหม่นะฮะเหลืองอารามเลยนะฮะสวยงามครับ นี่ฮะ นี่ฮะ สวยงามมากเลย อ่ะให้ดูบริเวณนี้ครับ มีก็จะมี พระอยู่บริเวณนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวที่ผมบอกไง ว่ามุมตรงไหน ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิด ไปได้ไหมนะครับก็จะมองเห็นข้างหลังนะ บริเวณนี้สูง ก็บอกห้ามพิงระเบียงฮะอันตราย นี่ฮะบริเวณก็จะมีสระใหญ่นะ ตอนนี้ถือว่าทำความสะอาดได้เยอะเลยครับ ตรงนี้มันจะมีที่นี่ครับ ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่เขาชาย หน้าผาหกสิบเมตรครับ อยู่บริเวณนี้เนาะนะครับ นี่ฮะตรงนี้ก็ทางลง ชายนะครับ นี่ฮะ ก็จะจะเขียนนี่ มีเชือกไว้เนี่ยห้ามลงมันอันตรายครับ ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ หลายคนนะฮะ รอบวงชั้นที่หนึ่ง เขาสวายนาแห้วครับ พื้นที่ทหารนะครับ นี่ฮะ นี่มุมนี้ให้ดูครับ สระ อย่างใหญ่แล้วก็มีหมู่บ้านนะครับ โน้นทางนู้น นี่ แล้วก็มีแมงปอ บินนะ ก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ หายเหนื่อยหายเหนื่อยเลยฮะ จริงๆมันเหนื่อยมากเลยตอนขึ้น <laughs> มาดูวันนี้เออหายเหนื่อยเลยครับ นี่วิวร้อยล้านครับ โอเคเราจะขึ้นกลับนะฮะกลับกลับ ตรงนี้ก็จะมีต้น ต้นพยูงครับเนี่ยต้นพยูงนะครับต้นใหญ่เลยฮะ อยู่ตรงบริเวณนี้ครับ เนี่ยต้นพยูงครับ มาสุรินทร์นะฮะครั้งคราวใดก็อย่าลืมแวะมาที่ เขาพนมสวายนะครับ เนี่ย เก็บไว้อย่าง หินใหญ่มากครับ นี่ฮะ โอ้ลมเย็น ให้ดูวิวครับข้างล่างครับ นี่ โอเคครับ มาดูลายเนาะลาย ทุกครั้งก็จะดูว่าเออลวดลายอะไรครับ นี่ครับ จบที่นี่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่จบที่นี่เลยฮะ พระพุทธสุรินทรมงคลครับสุนทรมงคลนะครับ ก็สร้างมาสิบห้า สองสิบแปดครับก็ได้แปดปีฮะ เสร็จ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสามปีฮะ นี่มาฝากคุณกันครับขอบคุณครับที่ตามชมนะครับอย่าลืม กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยครับกับช่องวรพล ดัตยวัฒน์ครับมาฝากคุณกันนะครับกับวันดี วันนี้นะฮะ มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะวาระสามพระกริ่ง พระกริ่งนะฮะ ของจังหวัดสุรินทร์เนาะมาฝากคุณกันวันนี้นะฮะขอบคุณครับที่ตามชมครับวันนี้สวัสดีครับ